สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนักข่าวฟุตบอลไทยกันอีกเหมือนเช่นเคยนะฮะสำหรับ EP นี้นะครับฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับก็ไปเกาะติดการรายงานผลนะครับการแข่งขันฟุตบอลนะครับของทีมชาติไทย U23 นะฮะที่ก็ลงแข่งขันฟุตบอลชายในศึกชิงแชมป์เอเชีย หรือรายการ afc u23 2026 นะครับซึ่งไทยเราก็ลงแข่งขันในรอบคัดเลือกกลุ่ม F ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมไทยของเรานะครับลงสนามนัดแรกนะฮะก็เปิดสนามด้วยฟอร์มการเล่นอันดุดันเลยทีเดียวนะครับโดยการถล่มนะครับเอาชนะมองโกเลียด้วยสกอร์ขาดลอย6-0ด้วยกันนะครับก็นำในครึ่งเวลาแรก 3-0 นะฮะก่อนที่จบเกมจะชนะ 6-0 นะครับก่อนจะไปดูสกอร์นะครับไปดูขุมกำลังของโค้ชวังก่อนนะครับเบื้องต้นก็ส่งกำลังหลักจากชิงแชมป์อาเซียนนะครับลงสนามอย่างครบครันเลยนะครับก็มีทั้งเสกสรรราตรีนะครับกัปตันทีมสิทธาบุญล่าธนกิจโชติเมืองปักและยศกรบุรพานะครับกองหน้าที่ล่าสุดเนี่ยก็ไปค้าแข้งที่ลีกประเทศสิงคโปร์นะฮะส่วนสกอร์นะครับของไทยก็ได้ประตูจากอิคลาส สันหรนนะครับที่ก็เพิ่งติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกด้วยนะครับและโชว์ฟอร์มในเกมนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีส่วนทั้งการยิงประตูขึ้นนำและก็แอสซิสต์นะครับให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับจากนั้นไทยเราก็มาได้3ประตูนะครับจากเสกสรรราตรีและก็ยศกรบุรพา2ประตูนะครับและจากชวันวิทย์แซ่เล้าที่ลงมาเป็นตัวสำรองนะฮะอีก1ประตูนะครับจบเกมไทยแล้วก็ถล่มชนะ 6-0 คว้า3แต้มสำคัญไปได้ในนัดแรกนะครับหลังเกมนะครับโค้ชวังก็บอกว่านะครับโอเคนะครับเราทำได้ตามเป้าที่วางไว้คือการเก็บ3แต้มสำหรับเกมแรกด้วยนะครับวันนี้น้องๆก็สร้างสรรค์เกมรุกได้เยอะแต่ก็มีอีกนิดนึงนะครับที่ใช้โอกาสเปลืองไปหน่อยแต่ก็ต้องชื่นชมน้องๆนะครับที่สร้างเกมรุกได้อย่างต่อเนื่องและกดดันคู่ต่อสู้ได้ดีอย่างมากการได้ประตูเร็วนะครับก็มีส่วนในเรื่องของการเล่นอยู่แล้วทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นเล่นในหลายพื้นที่ในการโจมตีก็พยายามให้เขามองไปข้างหน้ามีสมาธิทุกช่วงเวลานะครับเราประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้เลยนะครับส่วนการส่งอิคลาสลงตัวจริงนะครับและยิงประตูได้เขาก็มีความสามารถอยู่แล้วนะครับทั้งความเร็วความแข็งแรงแต่เขาก็ต้องปรับอีกเยอะแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเขาสอบผ่านนะครับในระดับหนึ่งแต่เกมต่อๆไปนะครับก็คงต้องปรับแทคติกให้กับเขาอีกเยอะนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจให้เขาได้ที่ลงเล่นตั้งแต่เกมแรกและก็ทำประตูได้เลยนะครับสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทีมชาติไทย U23 นะฮะก็จะทำการแข่งขันนะครับในรายการนี้นะครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี 2026 รอบคัดเลือกนะครับในกลุ่ม F นะฮะนัดที่ 2 พบกับเลบานอนนะครับที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมในวันที่ 6 กันยายน 2568 นะครับเวลา 19:30 น.ถ่ายทอดสดนะฮะทาง ThairathTV ช่อง 32 YouTube BG Sport และ TrueVisions Now นะครับแฟนบอลไทยก็ให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยของเราชุดนี้กันได้นะครับเพื่อโอกาสในการผ่านเข้ารอบสุดท้ายชิงแชมป์เอเชียและก้าวสู่ฟุตบอลเยาวชนโลกต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้สวัสดีครับ